นี่ว่าไม่เป็นติ่ง UNBOX TREASURE Winter Camp ที่หนึ่งเฮกหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่เป็นติ่งเฮ้ยแกก็คือยังไงนอกสถานที่
ไม่เป็นติง นอกสถานที่ไปหนึ่งเออเบื่อบ้าน <laughs> เออใช่
แล้วหน่อยสักหนึ่งสักหนึ่งเอ้ยทุกคนวันนี้เออ เบื่อบ้านเบื่อบ้านก็หาที่นอนที่อื่นอ้าโอเค ทุกคนมาแล้วจะบอกว่า unbox อีกแล้วเว้ยคือทุกอาทิตย์ มึงมันถี่ไปไหม
เออ ไม่หรอกคือมึงอะซื้อของมาเยอะแล้วเสร็จปุ๊บของมันค่อยๆมา
ใช่แล้วคือมามาพร้อมกันทุกคนเออ
เออ
วันนี้มากับ
วันนี้เป็นอะไรคะ
Winter Camp จ้ะ อันนี้คือเป็นคล้ายๆคล้ายๆ
อืม
Season Greeting ของ
อ่า
Treasure เออซึ่งก่อนหน้านี้น้องอะมี
อ่า
Summer Camp ไปแล้ว เออ คือของปีที่แล้ว
อ๋อ
แต่อันเนี้ย มา
summer camp นี่ใช่เป็นลูกเสือไหมใช่เป็นลูกเสือ
ใช่ลูกเสือลูกเสือถูกถูกถูกแต่ว่าวันนี้มาด้วย
อ่าอ่า
Winter Camp
อ่า
เออ เดินทางมาถึงอย่างไวเวอร์ งงมาก คือรู้สึกว่าสั่งไปแบบไม่ไม่นานมานี้เองอะเออ
อ่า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 
แล้วก็โอเคน้องเดินทางมาถึงแล้วขึ้นเครื่องบินมาเลย
ว้าว โม
วันนี้จะมา unbox TREASURE Winter Camp ให้ดู
โอเค
มาเริ่มประเด็นคือ อันเนี้ยคือ Winter Camp เนอะมันจะมีของแถมด้วย
อืม
ของแถมก็คือแยกออกมาจากซองเลยเว้ยทุกคน คือข้างในมันเป็นของเนาะยังไม่ได้แกะใช่ปะแต่ทีเนี้ยมันจะมีการ์ดแบบนี้เออ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวถือให้ อืม
อันเนี้ยคือการ์ดครบสิบสอง สิบสองคน ซึ่งมีสองเวอร์ชัน
อ๋อต้องมาลุ้นอีกว่าได้เวอร์ชันไหน
ใช่ว่าเราจะได้เวอร์ชันไหน คือมีมีเวอร์ชันชุดนอนกับอีกอันนึงคือเวอร์ชันหนุ่มเมืองเหนือ
อืม
เออ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราได้อันไหนอะไรอย่างเงี้ย
มึงหนุ่มเมืองเหนือนี่คือแต่งยังไงวะ
หนุ่มเมืองเหนือก็คือมีผ้าพันคอเอยก็
อ๋อ
winter
อ๋อโอเคโอเคแล้วไปอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นการ์ดสุ่มที่ลืมไปแล้วว่ามีกี่ใบ
อ่าอ่าอ่า
กูลืมมามึงเออ แล้วก็อีกอันนึงคือเลนติเว้ยทุกคน
อ่า
ทุกคนเห็นอย่างว่าคือใคร เราได้เออ
จะเห็นไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม แต่คือเราได้ฮารุโตะเว้ย
มาอีกแล้วนะคนเนี้ย
มึงกูงงมาก
คนเนี้ยเขามาอีกแล้วนะ
คือใช่ใช่คืออันเนี้ยตอนแรกเราคิดว่าของแถมทุกอย่างทุกอันอ่ะจะอยู่ในกล่อง แต่คือแบบมันอยู่ข้างนอกเลยเรียบร้อยทุกคนใช่ก็เลยเห็นไปก่อนว่าคือแบบเฮ้ยได้รูโตะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ้าวยังไงซีคนนี้ก็คือรักแม่อยู่อะไรอย่างงี้
เออ อืมก็เลยเห็นอันนี้ไปก่อน อืม
เอออะแล้วก็อันนี้มีของแถมจากร้านด้วย
อ่า
น่ารักมากเป็นแบบ TREASURE เออ
แต่เป็นทิชชู่ใช่ไหม
เป็นทิชชู่เออ แต่ว่าดีไซน์เป็นแบบ
เทเชอร์เป็นน้องๆอ่ะ
TREASURE เออเป็นตุ๊กตาอ่ะมาแกะกัน มึง
ไม่เอาแกแกะนี่ก่อนได้ไหม
อันนี้เหรอ
เอา
มึงเดี๋ยวมันไม่ลุ้นนะ
เอาเหรอเหรอเหรอเอาอยากเห็นอันนี้มากกว่า
อ่ะโอเคได้อ่ะอ่ะเอาอันนี้ก่อนละกันเออ
เออมันเป็นอยู่ข้างนอกไง
มึงกูตื่นเต้นน่ะแล้วแล้วกูขอแกะอันนี้ออกมาตั้งก่อนได้ปะ
เออ อ่าได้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 
แบบมาแล้วทุกคน
เฮ้ยคือสวยมากอ่ะเฮ้ยสวยมากสวยมากจริง
มึงเห็นปะ ใช่คือจะบอกว่าตอนที่น้องออกขึ้นเราอะรอ season greeting ของน้องอะนานมากคือคนอื่นเขาก็มาตอนแบบปีใหม่เข้าใจปะมึงแต่คือน้องกูก็คือแบบจะวาเลนไทน์อยู่แล้วก็ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยอะจนมาแล้วออกมาเป็น
เออ เออเออเออช่วงปลายปี เฮ้ยสวยมาก
winter เห็นปะน่ารักคือเราจะบอกว่าเราอะชอบ
อืม
merchandise ของ วาย จี มากเลยเว้ยเออ
อืมอืมทำดี
ใช่ทำดีแบบดีไซน์ดีอ่ะเอาไหนก่อน
อ่ะอ่ะ แล้วแต่เพื่อนเลยอ่ะแล้วแต่เพื่อนเลย
อ่ะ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 โอเค
อ่ะเพื่อนอยากโชว์อันนี้ก็อันนี้ก่อน
อ่ะโชว์อันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเอาเก็บไปลุ้นเอออ่ะไป
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเปิดเปิดเปิดอ่ะ
ขอเปิดก่อนนะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราไว้นี่ไว้ให้
เฮ้ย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 
โอ
โอ้โห้ อุ้ยปางข้างในตรงนี้มีแบบ
โอ
เขามีดีไซน์อะแก
้ เออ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 ดีว่ะ
เออมันเลิศมันเลิศอ่ะขอวางอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรสแตมป์เหรอ
เป็นสติกเกอร์หรือเป็นสแตมป์
สแตมป์ป่ะแต่ว่าคือคือแบบเหมือน
เป็นสติกเกอร์แต่เป็นลายสแตมป์เปล่า
ไม่ใช่สติกเกอร์แต่คือเหมือนเอาไปแบบตัดออกมาเป็นแบบเหมือนแปะสแตมป์ว่าเออ
อ๋อ โอ้ยแล้วใครแล้วใครจะแปะวะ
แล้วก็คือมีเท่าไหร่สิบสองอุ้ยน่ารักมากอะทุกคน
แต่รูปดีนะ
ทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวนะเอาให้ดูทีละคนเลยจีฮุน
อืม
เฮ้ยจีฮุนน่ารักมากเวอร์ดูดิมากับอะไรลูกเสือแกดู <gasps> หมอ โมจี้
โอ
เออมันคือรูปนั้นนะรูปแบบเนี้ยโยชิโยีชิจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกโยชิโตแล้วลูกอ่ะจีฮุนอุ้ยจีฮุนน่ารักมากโอ้กินขนมกรุบกรอบ
ดี ด น่ารักอ่ะ อยากกินด้วยอ่ะ
สักหนึ่งคำครับเออสักหนึ่งคำครับชื่อการ์ดอ่ะมาชี
อืม
มาชีน่ารักมากแกมาชีแบบเออเกยหมอนเกยใจ
เออ
ว่าซ่านอุ้ยแจยอก
ดีนะลูกเสือครับ
ลูกเสือครับเออใช่ลูกเสือครับส่วนเสือศรีราชาหนึ่งใช่ปะถ่ายอุ้ย
อุ้ยเอาใครอ่ะกูมองไม่ทัน
อาซาฮี
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเออ
มึงน่ารักมากเลยอ่ะ มึงน่ารักมากเลยอ่ะ
เราชอบตอนเขาผมปกปกลงมา
มึงกูมึงชอบผู้ชายผมม้า
<laughs> บอกเขาทำไมล่ะ
มึงน่ารักมากทุกคน
เออ
ทุกคนน้องน่ารักมากแต่อุ้ย
อุ้ย
หืม ยังไงนะยายดำเฮ้ยแบบแบบเพิ่งตื่นนอนครับอ่า
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะคนเนี้ย อ๋อ
morning เออมึงอย่าแซวนะ
เออ
โอ้ย อันนี้โดยงอุ้ยโดยงน่ารักัโอ้ยกอดหมอนกอดใจ
โอ้ยโยโย่น่าร ก ก็บอกก็ใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณพระ ฮารุโตะวาซาน
เขาเพิ่งตื่นแบบยายดำเหรอ
เออเพิ่งตื่นแต่อันนี้ตื่นแบบ fierce fierce เออตื่นมาแบบตื่นแบบครับอย่างเงี้ยเอออุ้ยอุ้ยพักจองอูโตเวอร์
<laughs> ตื่นแบบเปีย อืม
จองอูโตเวอร์เสื้อแดงหนึ่งเฮ้ยจองอูน่ารักอ่ะอุ้ย
เออ
หมูหวานลูกแม่
น่ารักอ่ะน่ารักหมดเลยอ่ะ
หมูหวานน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วใครจะกล้าใช้วะเนี่ย
จริงอ่ะต่อไปเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
เอา
มันเป็นสมุดทุกคน
โฟโต้บุ๊กก็ปะ
หนึ่งสองหู
เฮ้ยรูปดีรูปดีอันนี้รูปดีรูปดี
มึง เฮ้ยจะบอกว่ากระดาษดีมากเวอร์
เออ
เออ
ไอยเนื้อแข็งอ่ะเออ
หนาเวอร์แล้วแบบเฮ้ยโยชิหล่อมากอ่ะเฮ้ยทุกคนดีมากอ่ะ มันเป็นแบบชุดนอนเว้ยทุกคน เป็นเซตชุดนอนเออโอ้โห ตื่นมาดื่มน้ำครับให้ครบแปดแก้วต่อวันจองอูบอกเนี่ยดื่มน้ำครับอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห ทุกคน
ดี
มึงอยากบอกตุ๊กตาทั้งโลกให้น้องเลยอ่ะมันได้ได้ไหมอ่ะ
มึงเขาจะได้เยอะมากเลยนะ
โอ้โอเคอุ้ยน่ารักมากอ่ะ
เออ
โอ้ยน่ารักมากแล้วดูใจยอกดิ
เออตอนเขายิ้มน่ารักเนาะ
ใช่เขายิ้มอ่ะคือเวลาเธอยิ้มโพลีแคท เขาน่ารักอ่ะมึง
เออ
โอ้ยดูดิเฮ้ยอันนี้ให้อะไรให้จดเหรอเนี่ยเหรอ
ใครจะโจทย์อีกวะ
เขียนความในใจบอกรักน้องต่อไปเฮ้ยจีฮุนดีมากจีฮุนตีไม่ไหว
โอ้ ย แก คือกระดาษมันดี
หล่ออะแต่อันเนี้ยคืออะไรวะมึงคือสมุดใช่ไหม
กูว่าสมุดให้โจทย์มึงสมุดเหรอแต่แบบหู
โอ้โห ดีงามมากเวอร์
ต้องลายมือสวยๆอะอะถ้างั้นอะเออเออได้ได้ไม่ใช่ลายมือกู
อะไรมือมึงอะไรมือกูได้อยู่ เออเออนี่ไงนะ บอกรักน้องระยอหุยน้องระยอดีมากอ่ะ
เออดี เนี่ยสามแอคเนี้ย
มึงน้องระยอดีมากอ่ะ เลิศไม่ไหวโอ้โหปัง โอ้โหโอ้โหโตะกับใครโตะกับจูนมึงชี้ได้ไหมมึงชี้ได้ไหม
<laughs>
ให้ดูเออฮารุโตะจูนเยดามอ
เออให้ดูไง เออ
เออหมอนัดหน้าครับโอ้โห
โห
โอ้
เฮ้
ยโอ้ยเปล่าเปล่าเลยเปล่าเลยอุ้ยรุโตะรูปนี้ดีมากเวอร์อยากเกิดเป็นหมีเลยอะมึง
ย หูยใครเหรอ <laughs> น่ารักน่ารัก อยากก็เป็นหมีมึงตุ๊กตาหมีนะถ้าเป็นหมี
อ๋อแล้วเกิดเป็น ใช่หมีคนโลกเออ
อยู่ในสวนสัตว์
ไม่ไหวอะไปต่อต่อ
มึงอันนี้กูตื่นเต้นอ่ะปฏิทินตั้งโต๊ะเหรอ
อันนี้คือปฏิทินถูกก็คือเป็นแบบ
อ๋อ
season greeting แล้วคือยังไงอะเราต้องวิมันก็จะมีรูปน้องทุกคน
อ๋อ อ๋อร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 อ
เออเฮ้ยดีนะเนี่ย
เฮ้ยกูชอบสั่นสั่นงูอย่างเงี้ย
เออ
ไปทำรายงานได้ไหม
อ้าวยังทำอยู่เหรอเออ
<laughs>
ข้างในก็จะเป็นรูปแล้วเขาก็จะมีอุ้ยจีฮุนเฮ้ยดีมากทุกคนแล้วคือปังจะบอกว่าข้างในอ่ะมันก็จะมีแบบ
อ๋อแบบวัน
วันใช่วันของน้องเว้ยว่าแบบเออใครจะให้วันไหนเป็นวันของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมี
วันอ่าของเขาใช่ไหม
story อยู่ทุกคนไปอ่านโอ้โห
อ๋อจริงเหรอ
หนุ่มเมืองเหนือว่าซ่าน หนุ่มเมืองเหนือหนึ่งมึงเจอได้แถวเชียงใหม่เชียงรายปะ
โอ๊ย
ไม่เจอปังอยู่เชียงรายเจอปะโอ้ยกูบอกเลยมึงมึงหนุ่มเมืองเหนือ
ไม่เจอไม่เจอเลยมึง เออเออเออ
โอ้ยโอ้กำเมืองเลยอะมันจะเจอยังไงเขาอยู่เกาหลี
มึงทำไมกูไม่เจอวะ
เฮ้ยมึงกูอยากโอ้กำเมืองได้เลยอะดูสิ
อ่าไปพูดกับเขาใส่เขาไปพูดใส่เขาจริงโอ้โห
นี่ใครโอ้โห วาซานโอ้โห
เอ้ยกลัวนะ
โอ้ยขนาดนั้นอันนี้ใครอะใครอะหนุ่มเมืองเหนือโอ้
เอออะไรกันนั้น โอ้โห
ย โยชิดีงามมากแก
น่ารักจังเลยอ่ะ
มันเขาอยู่ต้นไม้ที่ไทยเลยอะแต่ไม่ใช่อะ
<laughs> มึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงน่ารักมาก
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเขาปะเห็นเป็นเสือ
ใช่ใช่ปะ แจอ่ะอ่านใครวะแจฮยอกเหรออันเนี้ยเออเป็นเสืออ่านไม่ออกอ่ะเอ
อ๋อเหรอ เออไม่เอาเอออะไปหาอ่านเอาแล้วกัน
อ อุ้ย เอออุ้ยหมูหวานว่าสร้างเหมือนไทยเอ็มวี
โอ้ย เออเออเออ
ป๊อปปองกูลใดๆอุ้ยมาชิอือหือแกเหมือนเขาขายที่เชียงใหม่อยู่นะเอาจริงนะมันก็ดูใช่อ่ะมึง
อุ้ยดีนะ ก็ได้อยู่นะ
ก็ดูใช่ก็ดูใช่โห
เฮ้ย
วาซานมองเอยหาเอยเออ
เออ
เอ้ยดูดิอุ้ยจงอูดีมาก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มึงจงอูเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งเลิกมาจากชมรมบาสเกตบอลดูดิ
รุ่นพี่
ดี เออรุ่นพี่เออรุ่นพี่ครับนี่อุ้ย
รุ่นพี่บาส อุ้ย
หืม
แกนี้เหมือนเขาถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะไอ้ใบไม้แดงอะเออ
จริง เออใบไม้แดงว่ะเอ้ยดีงามมากเลยอ่ะนี่ใครอ่ะ
หน
หูยแล้วอยู่ต่อกันด้วยนะดู
ู เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ
นึก นึกเฮ้ยงงนะเออ
อ
อ่ะดูสิ January สองสามหุย อุ้ยโนโดโย แกเหมือนถ่ายที่โรงแรมแบบว่า เรือรีสอร์ทอะเออ
อ๋อที่พักเออที่พัก
หุยดีงามมาก แล้วก็อ๋อครบสิบสอง
เออ
น่ารักมากทุกคน ประเด็นคือจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสตาร์ทเดือนอะไรอ่ะ
เขาให้เขาให้ที่เดือน March เว้ย เพราะว่ามันออกตอนแบบ
อ๋อ
Feb ไง
เฮ้ยถือว่าดีนะ
เออ เพราะว่าไม่งั้นจะด่านะเออ
ไม่โกงไม่โกงผู้บริโภค
อันนี้ไงเริ่มที่ March จริงด้วย
อ่าโอเคถือว่าด
เออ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 อะ
ี เพราะถ้าสมมติมาสตาร์ทแบบ January แล้วจบที่ December คือแบบอีกสองสามเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ใช้แล้วนะ
เออ ถูก อ่ะปฏิทิน
โอเค อ่ะเธอเธอเราตื่นเต้นนะอันเนี้ย
ไปกันต่อไปกันต่อ อันเนี้ยคือแผ่นพับ
เป็นโปสเตอร์ใหญ่
ใช่ เป็นโปสเตอร์ใหญ่ที่แบบมีสองด้าน โห มันขนาดนั้น
อื
หุยหืมโยชิน่ารักโคตร
ม
โอ้โหลูโตะอื้อหือเจไลอื้อหืออื้อหือ
มึงหือทุกคนน่ะ
มึงมันดีมากเลยอะมึงกูชอบมากเลยอ่ะคือเขาเป็น
มึงหือทุกคนน่ะ มึงนี่มันกลางนี่อีกนะ
ใช่เขามันเป็นเซตชุดนอน แล้วก็อีกเซตหนึ่งคือชุดหนุ่มเมืองเหนือ นี
โอ่
เป็น้ไงว่าซ่านเหมือนแบบเออรีสอร์ทอยู่แถวเชียงใหม่ปะเหมือนปะ
เขาใหญ่
อ่ะให้เพื่อนดู เออเฮ้ยดีมากอ่ะ รูปตั้งกับรูปนอนเฮ้ย
โอ้ดีว่ะ
ชอบชุดนอนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำดีว่ะของทำดี
จริงชุด เฮ้ย
เฮ้ยเซตนี้แพงไหม
จำไม่ได้ พันพันปลายๆเลยอ่ะ
เออ โอ้
เออเพราะว่าเพราะว่า
โอเคถ้าพาไปไปได้ของนี้โอเค
ไม่เพราะว่ามันมาแอร์ด้วยไงเออเออเออเฮ้ยแกชุดนอนดีมากเวอร์
อ่าอ่าอ่ารวมแอปอุ้ย
มาต่อ โอ้โห อันนี้คืออะไร
นี่ลายมือน้องวาดเหรอ
เออ โยชิวาดนะอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
เออ ถ้าจำไม่ผิดคือโยชิวาดอะแล้วเราก็แบบได้ออกมาเป็นไอ้นี่ด้วย
เฮ้ย
อุ้ย มาเห็นแล้วพอ
ไม่เห็นแต่ตื่นเต้นมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากทุกคน ไม่มันมีการ์ดโฟสี่ cut ไง
อ๋อ อ๋อ
four cut เออ เอาอีกแล้ว เอาแล้วเดินทางมาถึงแล้วมึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็ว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 
มาที่อันนี้ก่อน มาที่นี้ก่อน
อ่าอ่านี่เป็น photobook
อ่ะ อันนี้คือ photo making book เออ อุ๊ย ทุกคนมันถลอก
ใช่ไหม
เออ มันถลอกอะ เนี่ยทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็น มันไม่ควรจะมีใครเป็น
อ่าถ้าถ้ามีอุ้ยมึงมันไม่ใช่แค่ตรงนี้
โอ้โห เลิศที่สุด วาย จี โอ้โหถลอกไม่ไหวแล้ววะ ถลอกไม่ไหวแล้ววะโอ้โหปัง
เป็นกูกูร้องไห้แล้วมึง
จริงแต่กูไม่ร้อง
อู้ไม่เป็นไรไม่ให้ให้อภัยก็ได้
จริง กูจะบอกเลยหนึ่งสองสาม
อู
หืม้ให้อภัยเลยอะให้อภัยเลยอะ
ให้อภัยก็ได้ เออให้อภัยเลย
ข้างๆอาจจะยือใครอะโอ้โหโยชิ ตบโต๊ะ
<laughs> ตบโต๊ะเลยเหรอ
เฮ้ยทุกคน photobook ดีมากเวอร์โอ้โห
อุ้ย
ให้อภัยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะให้อภัยละเออ
ปกไม่เป็นไร เออ เป็นอยู่แหละเอออุ้ยดีมากทุกคนอาจจะเปิดให้ดู
น่ารักอ่ะ มึงมึงแหกดีๆเออมึงก็อยากงอเลยเออ
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> อยากให้เพื่อนให้อุ้ยดูใจยอกดิอุ้ย
อ๋อนี่คือตอนที่น้องไปถ่ายอะใช่ไหมเขาก็รูปมา
ใช่ตอนที่เขาไปถ่ายเขาก็จะมีคอนเทนต์ คือข้างในเนี้ยมันมีคอนเทนต์ของ Winter Camp ที่เขาไปถ่ายที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์
อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีตั๋วสุ่มด้วย
อ๋อ
ว่าแบบใครจะได้ตั๋วสนุกไปเอเวอร์แลนด์ เขาให้มาอาจจะอยู่ในนี้ เออ เอาละปางส่องอีกแล้วปางส่องอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนจะบอก โอ้โห ปาง มึงทุกคนดีไม่ไหว ดีไม่ไหว
เออเออเออ
มึงดีมาก photobook ดีเวอร์ โอ้โหดูจุน โอ้โหดูจุน จุนก็เหมือนกำลังอภิปรายอะไรสักอย่างอยู่ใช่ปะเออ นี่โอ้โหมาชิหืมมาโหมะมากเวอร์
<laughs> ดี
ดี ดีไม่ไหวดีไม่ไหว อ่ะทุกคนไปดูเอาเองนะเอออ่ะต่อไป
อ่าอ่า กูรู้อันนี้
ทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ลุ้นและว่าจะได้อะไรแล้วประเด็นคือมันต้องเปิดยังไงวะมันดูเหมือนพร้อมจะไหลออกมาตลอดเวลาเลยอะ
เออ เออ
อ่ะเปิดอย่างนี้แล้วกันที่เขาให้เปิด
นี่ไงก็เปิดเอออ่ะ
คือตรงนี้มันจะบอกว่ามันเป็นปั๊มนูนเว้ยทุกคน
เออเออ
สวยงามมากเวอร์
มึงมึงกูเห็นละสีที่มันถลอกมันมาติดที่นี่ไง
ใช่ทุกคน ปังเอาให้เพื่อนดู
เป๊ะเลย เป๊ะเลย
เออแสดงว่ามันแบบมันมันรีบแพ็คอะคือสียังแห้งไม่สนิทอะเออ
สีวีแห้ง
มันรีบไงงานมันรีบไงอ่ะอ่ะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
อ่ะอ่ะมึงแกะมึงแกะมึงแกะ
เฮ้ย มันจะเห็นเลยอะปาง มันจะมีสติกเกอร์แล้วก็มีโฟกัสแกเราได้ใครวะแกเราตื่นเต้นอะ
โอ้ โหโอ้โหเดี๋ยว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 
อุ้ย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 
โอ้โห
มึงมึงอุ้ย อุ้ยแล้วก็มีลุ้นตรงนี้อีก
เอ้า
มีรูปอีกทุกคน
เธอเธอ
แป๊บนึงมันมีเฮ้ยโฟกัสอยู่นี่เว้ย
อ่ะอ่ะโฟกัสได้ค่ะ
อันนั้นก็ลุ้นเหมือนกันอ่ะโฟกัสแล้ว
อ่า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 อุ้ยสติกเกอร์น่ารักมากเลย
ทุกคน ทุกคนสติกเกอร์น่ารักเวอร์เอาทีละอันทีละอันอ่ะอ่ะปิดก่อนปิดก่อน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ่ะให้ดูสติกเกอร์ก่อนนะเก็บโฟกัสไว้ก่อนอุ้ยสามอัน
อ่า อ่าสติกเกอร์ด
มึง กูติดีจุใจเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยน่ารักมากเลยอะน้องวาดเองป่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอะ น่ารักมากน่ารักมากอ่ะไปต่อโฟกัสก่อน
น่ารัก อืมอืม
มีสามอันเพื่อน มึงจะมีใครมีใครบ้าง
ไหนดูดิดูดิ
มีใครบ้างมีใครบ้างมีโยชิซาฮิป่ะมีโยชิซาฮิว้าว อุ้ยโยชิซาฮิเฮ้ยมันเหมือนได้ทุกคนปะ
เราว่าได้ทุกคนเลย
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออว่า
ใช่ไหมครบเลย
เออแสดงว่ามันไม่สุ่มป่ะเพราะเนี่ยมีครบหกคู่อ่ะ
อันเนี้ยบอกอันเนี้ยบอกเลยว่าทำใจ
อันเนี้ยสุ่ม ไม่มีเหรอ
มีซ้ำ
เหรอ
อืม
ทำไมได้ซ้ำอ่ะ
งงมาก
วาย จี เราเอากับกูใช่ปะ
ต้องทำใจอันเนี้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งสองสามอ่ะอันนี้เป็นรูปแบบเออเออรูปชุดนอนเออคนละแอกอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากทุกคน
อ่ารูปรวมรูปรวมคัดรวม
เอออ่ะอันนี้สุ่ม
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ก่อนโพลารอยโพลารอยเลิฟ
เอานี้ก่อนอ่ะ
อุ้ยเอ้า
เห็นไหม
เฮ้ยมึงทุกคนมันสองด้านเว้ยเอาเพิ่งรู้นะเนี่ย
สองด้านแต่คือ
ซ้ำ
ซ้ำงงมาก
ปังไม่ไหวปังไม่ไหวหนึ่งสองสามเฮ้ย
เขารักเธอ
งงเฮ้ยงงเออพักติละกูหนึ่งเออเพราะว่าเราไปแซวเขาแหละจีฮุนหยุมหัวแม่
อ๋อ
น้องมาเลย
เขาก็เลยมาเลย
หยุ่มไหมครับน้องถามหยุ่มไหมครับหยุ่มไหมครับก็ไม่หยุ่มนะครับเออเพราะว่าอันนี้เป็นแบบสองนิ้วหล่อเท่เออไอเออเฮ้ยจีฮุนน่ารักูมากเลยอ่ะ
เอออยู่ไหมครับมาเลย เอ็นด เออ
โอ้แต่ว่ามาซ้ำมาลูกเอออัน่อุ๊ยแก
ใช เขามา
คู่เขาคู่กันแล้วเขาไม่แคลกันหรอกหนึ่งสองสาม
อืม เขามา
มึงปังไม่ไหวจิฮุรุโตะโอ้ยไม่ใช่จิฮุรุโตะ
<laughs>
ฮารุกะยูอุ้ยดีมากโยชิอยู่ไหนก่อน
เออ
<laughs> โยชิไม่มาเลยเฮ้ย แก
หลังๆเขามานะ
จริงแต่ฮารุโตะมาบ่อยเวอร์ตั้งแต่เรนติอันนี้แล้วอะ
เนี่ยเขามานะกลัวนะอืม
อืมอ่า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 ฮารุกะยูก็คือโอเคเลิศหนึ่งเอออยู่ด้วยกันหนึ่งเออเออพี่น้องที่รักกันอ่าโอเค
เอ อ เออ เออ
อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สุ่มเหมือนกัน
อืมอืม
มีมีสี่ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอุ้ย เมนมาแล้วกูจะอุ้ย
หู
เฮ้ยเฮ้ยมีหกอันเฮ้ยสุดปังไม่มีโยชิเลยเรียก
เออ
เฮ้ยแก เอ้า เฮ้ย
<laughs> อ๋อมันคือธง
ใช่มันคือโถโอ๊ยแก เฮ้ยเราได้ครบทุกคนนี่เพราะว่าหกอันแล้วคนโอ้เฮ้ยเลิศมากเลิศไม่ไหว
ด้านหลังใช่ไหม มึงร้อยเลยไหม
มึงลอยไปไหนก่อนเฮ้ย
เนี่ยติดห้องเลย
เฮ้ยมันดีมากเราจะให้เอาดูทีละใบเฮ้ยโอ้โหอาซาฮิหล่อมากโอ้โหยายดำอื้อหืออื้อหือ
อืม มึงแล้วเราจะเลือกยังไงวะให้ใครอยู่แบบโชว์อ่ะ
มึง วันคู่วันขี้ไงมึง
อ๋อ
<laughs> หมุนเอาเออหุยโดยงอุ้ยลูโต
โอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมึงจะให้เลือกยังไง
หล่ออ่ะจองอูแล้วนี่ใครหมูหวาน
เนี่ยมึงให้กูเลือกยังไง
มึงเออหล่อมากเลยอ่ะอุ้ยซอยอนซอกอุ้ยทำเอ็มวี
เอาจริงนะ
อุ้ยจีวุน
กูไม่กล้าเนี่ย กูไม่กล้า
หล่ออ่ะไม่กล้าร้อนนี้เออแต่มึง้จะให้กูร้อยนะเนี่ย
รอเอานี้ออกมาโอ <laughs>
อ่ะ ข้างในหมดแล้วเหลือการ์ดข้างนอกว่าจะเป็นเซตไหนใดๆพร้อมไหมอ่ะทุกคนตอนนี้มีสองอัน
อ่ะ
อันนี้เป็นการ์ดสุ่มอ่ะเก็บไว้ก่อนอันนี้เป็นการ์ดแบบสิบสองคนเออ
อืม สิบสองคนแต่ว่าลุ้นว่าจะได้เซตเมืองหนาวหรือเซตชุดนอน
ไม่รู้เออเซตไหน เซต ใช่เซตเมืองเหนือ
เซตเมืองหนาว
เซตเมืองหนาวหรือว่าเซตชุดนอนถามว่าอยากได้เซตไหน ไม่รู้อ่ะมันได้ทั้งหมดแหละเออเออเออจริงจริงก็โอเคหมดนะ
เออ
มึงว่าได้เซตไหน
กูว่าเซตชุดนอน
เอออะดูสิเปิดมาเมืองหนาวจะจะให้เพื่อนดูก่อนนะข้างหลังเหรอเป็นข้างหลังเหรอ เป็นข้างหลังเหรอเซตอะไรอะเซตอะไรอะ อุ้ยโอ้โหการ์ดข้างหลังสวยมากเวอร์
เออ
เอานะยังไม่เห็นนะแต่ให้ทุกคนดู
อืม
แกเซตอะไรเฮ้ยข้างหลังสวยมาก
อืม
หนึ่งสองสามอุ้ยชุดนอน ดีมากโอ้โห
โอ้ยแต่การรอบนี้ดีนะ
เฮ้ยทุกคน
มันเงาเงาปะ
เออมันเป็นโฮโลแกรมเว้ยเอออุ้ยแกโนโนโยดีมากอาซาฮิดีมากเลยอะ
อ่า เออเออ
เฮ้ยดูดิโอ้โหยายดำตื่นนอนแล้วครับนี่
อืม
หืมหืมหืม
อืม ดีดีดีเฮ้ยการ์ดดี
แก เราได้ใส่ชุดนอนจริงด้วยอ่ะแล้วสองคนนี้ใส่ใส่เสื้อคู่อ่ะเป็นแฝดนะเออ่ใส่เสื้อคู่แกกัดหมูหวานคือดูดิ
เออ ใช อืมการ์ดดีมากเลยอ่ะ
มึงมึงกัดจุนน่ารักมากคือกูเห็นตั้งแต่แบบที่พี่สาวเกาหลีเขาแกะอ่ะดูดูจุนดิ
อืม
คือแบบกอดหมีครับแล้วก็หมีตัวเดียวกับอุ๊ย อุ้ย จีฮุนหล่อมาก
รูปรูปเหมือนในนั้นไหม
ใช่รูปในนั้นเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ในใบนั้นอ่ะ
แกสวนเสือศรีราชา
ไม่ใช่
มึง อุ้ยดูรูโตดดิ เฮ้ยเล่นหมากฮอตครับ มึงเล่นหมากฮอตครับ
เล่นไม่เป็นอ่ะ
หมากฮอตครับพี่เล่นไม่เป็นด้วย อุ้ยนี่กินป๊อปคอร์นไม่ใช่ป๊อปคอร์นกินขนม อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะสิบสองคนเลิศเวอร์ เฮ้ยแกการ์ดดีนะเว้ยอันเนี้ย
การ์ดดีอันนี้การ์ดดีอันนี้ไม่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 ตำหนิ
เออ เลิศ อ่ะ ต่อไปก็คือมีซองนี้ด้วย ซองเนี้ยคืออะไรอ่ะ ลืมไปแล้ว
อืมกูว่าอันนี้ดีนะ
ใช่ปะปางปางอะไรจะมาโดนน้องตกอย่างนี้เหรอ
อืม
เออ ปางเอาการ์ดยายดำให้ดูเอ้
<laughs> ว้าย
ยบ้าบอ บ้าบอ มันคือ คิว อาร์ code ทุกคน มันไม่ใช่การ์ดอะไรหรอก
อ๋อ
มันคือ คิว อาร์ code เออคือ
มันคืออะไร คิว อาร์ code นี้
คิว อาร์ code เอาไปดูคลิปคอนเทนต์ของน้อง
อ๋อ
คือมันเข้าใจว่ามันมีสองแบบ คือแบบที่ไม่มี คิว อาร์ code กับแบบที่มี คิว อาร์ code
อ๋อ
เออใช่ ก็คือถ้าซื้อแบบ คิว อาร์ ก็ไปดูคอนเทนต์ แต่ถ้าไม่ซื้อ คิว อาร์ ก็เก็บของ
อ๋องั้นแสดงว่างั้นแสดงว่าที่เธอบอกพันกว่าบาทคือมันเป็นแบบมี
เออ
คิว อาร์ code ถูกไหมมันก็จะแพงกว่าไง
ใช่มันแพงกว่าแบบจำไม่ได้อ่ะสองร้อยเลยอย่างเงี้ยเออเออใช่ใช่ใช่อ่า
ไม่เท่าไหร่ประมาณสองสามร้อยใช่ไหมอืม อืม
ประมาณนี้ครบถ้วนครบยังวะ หมดแล้วไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ อันนี้ได้ใครบ้างนะ อันนี้ธงก็คือมีทุกคน
ก็ได้ครบแต่มีสองหน้าไง
ใช่ มีสองด้านหืม แก
วันคู่วันขี้
เขายังไง เออ วันคู่วันขี้เออ ผัดผัดผัดกันผัดกัน เออ แล้วก็ผลสรุปคือโพลารอยด์ประเด็นก็คือได้จีฮุน
อันเนี้ย ซ้ำได้ไง
จริงทุกคนใครอยากแลกมาแลกเร็ว มาแลกเร็ว
เออ
ใครใครมีอะไรเสนอมาใน
อ่ะ
DM ใน DM ก็ได้มา DM Twitter นะเออจีฮุนแต่ขอ
อ่ะ เออ Twitter ช่องทักมา
ขอเก็บจีฮุนไว้อันหนึ่งก่อน เออ แล้วใครมีอะไรจะมาแลกมาเลยเออ
เออ เออ
ใครอยากได้จีฮุนเริ่ม
เออเริ่มเลย
เริ่ม เออใครมีโยชิมาแลกจีฮุนเริ่ม
ทำการตลาดเลย เออเออ
โยชิซาฮิหมูหวานได้หมดเออ
เออ
เยดำก็ได้ เอองงละเออใช่เหนือก่อนได้ก่อน
เสนอก่อนได้ก่อนอ่ะ
เออรถแกเราชอบอันนี้มาก มึงกูว่ากูมีดวงกับน้อง แล้วเขามาด้วยกันว่าซ่านเออ
เออเออ เออ
เลิศ โฟกัสเขาก็ดีนะ
โฟกัสด
โฟกัสนี่คือสรุปว่าได้ครบถูกปะ
ี
เนี่ยมันมีทุกคู่นะเว้ยเออ
ก็ครบอ่ะเออไง
โอเค ดีงาม เฮ้ย ผลประกอบการเลิศอยู่นะ
เออ
เออ เฮ้ย เลิศอะถือว่าของเยอะมาก <laughs> สำหรับบล็อกนี้อะสำหรับ Treasure Winter Camp อะเออ
อืม
คือของเยอะจริงๆทุกคน ถ้าใครสั่งก็ยินดีด้วย เออถ้าเสียยินดีด้วยใช่
ให้อย่างนี้ด้วย
คือนะ Season Greeting ก็จะมาแบบเต็มๆ แบบนี้
ไม่มายัง
มายังอะไรเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น Season Greeting
อ๋ออันนี้ถือเป็น season greeting ใช่ไหมโอเค
เออใช่ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ Unbox Winter Camp ของ Treasure นะจ๊ะ
จุกจุก
จุกจุกจุกจริงๆ เยอะมาก
แต่จริงๆนะเราต้องขอชม
อืม
วาย จี ก่อนว่าแบบเรารู้สึกประทับใจกับ merchandise คือเราเห็นป่านซื้อ
อืม
<laughs> คือเราเห็นป่านซื้อแล้วเรารู้สึกว่าคือ
เห็นผัดซื้อ
merchandise ของ วาย จี อ่ะเขาดูแบบ ดูมีกิมมิกเยอะอ่ะแล้วก็แบบของข้างในมันเยอะมันคุ้มอ่ะสำหรับเรานะเราว่าแบบเออโอเค
จริง จริง โอ้จะ
ซื้อซื้อเก็บไว้คือแบบน่ารักอ่ะโอ
น่ารักใช่ คือจะบอกว่าพ้วกแบบเอ่อเซตอย่างเงี้ยเขาทำแบบดีมากเว้ยโอ้เซต greeting อ่ะแบี
เขาทำดีนะวาย จี ทำด
บราคาคือราคาก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงแต่คือมันได้ของคุ้มอ่ะเออเออเพราะว่าของข้างในมันเยอะอ่ะ
ราคารับได้เอาอย่างนี้ดีกว่าราคาเข้าใจได้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อพอได้อยู่รับได้อยู่ไม่ได้แพงเวอร์จนแบบเรารู้สึกโหอะไรมันไม่ดูไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช แล้ว ถูก ถูกแล้วประเด็นคือมันได้เราชอบอย่างหนึ่งคือมันได้ครบทุก member เว้ยทุกอย่างได้ครบทุก mem
เออ ไม่ต้องไม่ต้องสุ่มโอเคไอ้ไอ้พวกแบบการ์ดบางอันอย่างโพลารอยด์เงี้ยอ่ะมาสุ่มนิดหน่อยได้
อ่าสุ่มอันนั้นเข้าใจได้เออ
แต่บางอย่างอ่ะมันควรมาได้ครบหมดเลยควรครบทุกเมมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ถูก ถูกแล้วอย่างการ์ดอย่างเงี้ยก็คือแบบก็ครบสิบสองแต่แค่แบบสุ่มสุ่มเวอร์อะ
ใช่ใช่ใช่ สุ่มเวอร์มีสองเวอร์ก็แล้วแต่ถ้าจะอยากได้อีกสักเวอร์หนึ่งก็อาจจะต้องไปซื้อมาอ่าซื้อมาไอ้นี่กัน
ใช่ ซื้อเอาเออ จริงมันเลิศอืม
เฮ้ยแต่อันนี้แต่แต่สำหรับนี้เราต้องขอชมเลยนะปกติอะ
ชอบใช่ไหม การ์ดมันจะบาง
คือการจะมีแบบมีที่ประทับใจและไม่ประทับใจอยู่บ้างของ
อืม อืม
TREASURE อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าค่ะ
อืมประทับใจและไม่ประทับใจอยู่บ้าง
เอออยู่บ้าง
เออเออ
ไม่ขอไม่ขอแจ้งว่าตรงการ์ดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าการ์ดเนี้ยเปิดมาแล้วเรารู้สึกว่าเออคุ้มและป่าน
เออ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  อันนี้ดี ใช่ถูกถูกแค่การ์ดก็คุ้มค่า
คือตัวตัวรูปและตัวทุกอย่างโอเค
วัสดุ
วัสดุอันนี้โอเคจริงอ่าถ้าใครอยากซื้อนะคะก็ซื้อได้เลย
เออ ดี เออเชิญเลยเชิญเลยเฮ้ยเหมือนเรามาขาย
อันนี้ร้านอะไรคะร้านอะไรคะแนะนำหน่อยเพราะว่าเห็นเพื่อนๆเนี่ยคือเราเห็นเรามาเรามาแกะเออเพื่อนๆก็จะถามว่าพี่ป่านซื้อร้านไหนคะอะไรร้านไหนคะอะไรเงี้ยก็อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
อันนี้ร้านเดิม คุณลิน เวลามาแกะ เออ เออเออเออ คือปะป่าซื้อร้านคุณลินส่วนส่วนใหญ่จะซื้อร้านคุณลินแต่ก็อันอันอื่นๆก็ซื้อร้านอื่นบ้างแต่ถ้าเฉพาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
Winter Camp อย่างเงี้ยก็ซื้อลินนี่เหมือนเดิมเออเราเราว่าใช่คือเมย์น่าจะก็น่าจะสั่งร้านนี้เยอะเหมือนกันเออเออเออก็แบบดีนะเออก็ไปลองดูนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้สำหรับ
อ่า อืมเจ้าเดิม อืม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 
Unbox Treasure Winter Camp เดี๋ยวต้องไปหาแฟ้มมาใส่การ์ดอีกแล้ว
อ่า
เพราะว่ามันเยอะไปมาก แล้วก็มารอดูว่ารอบหน้าจะ unbox อะไร เพราะลืมไปแล้วว่าสั่งอะไรไปบ้างทุกคน มึงกูสั่งอะไรไปบ้างเยอะมากเลยอ่ะเออ
<laughs> เออเออกูเชื่อ
อ่ะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม
ก็แรกก็แชร์กับ subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย